สวัสดีครับนานะต้อม ฟิชออนนะครับผมเดี๋ยววันนี้มารีวิวส่งงานลูกค้าอีกตัวนะครับผมหน้าไม้ยิงปลา พานท้ายไม้ชิงชันนะครับผมตอน pre-review จะเห็นว่าลายไม้เข้มมากนะครับตัวนี้ ดูจากตัวจริงนี่ลายสวยมากครับผมมันเป็นไม้เก่านะครับผม ไม้เก่าถ้าดูจาก pre-review จะเห็นแบบโอ้โหลายไม้ไอ้ที่เห็นแตกลายงานนี่คือความเก่าของไม้นะครับลูกค้าบางที ได้ไม้แบบนี้ไปแล้วไม่เข้าใจ ธรรมชาติของเนื้อไม้นะครับผมช่างนี่ จงใจจะไม่อุดลายไม้นะครับผมลายไม้ที่แบบว่าเคยเห็นไม้ที่แบบ ไม้พื้นที่ตากแดดตากฝนนานๆไหมครับนั่นแหละครับเป็นธรรมชาติของเขาก็ต้องมีรอยแตกบ้างครับแต่ไม่ผลกับการใช้งานนะครับเป็นธรรมชาติการแตกลายงาของไม้ให้รู้ว่านั่นคือไม้เก่าจริงนะครับผม เผื่อลูกค้าไม่ทราบนะครับผมเวลาเจองานพานท้ายที่ไม้เก่าๆอย่างเงี้ยครับ สวยมากครับตัวนี้สเปคของตัวนี้นะครับ ราง105นะครับผม ราง105ชัก76นะครับ ชักวัดจากตรงนี้ถึงหน้ากล่องไกลนะครับผม76นะครับถ้าวัดจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ก็ ถึงหน้าเงี้ยง ก็น่าจะประมาณ70นะครับผม ปีกโรลเลอร์42นะครับใช้ยางได้เส้นเดียวนะครับผม แล้วก็ พิเศษตัวนี้พิเศษก็คือ ที่เหน็บกระบอกนะครับลูกค้าขอเป็นนิ้วครึ่งนะครับผมเป็นกระบอกเล็กกว่าที่เคยรีวิวนะครับผมตัวนี้ก็ทำพิเศษให้ครับลูกค้าอยากได้ก็จัดให้ครับผม ตัวนี้โดยรวมถือว่าสวยนะครับ นี่ครับ ลูกค้าหลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าค่ายเรา สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรครับนี่ครับประกอบเข้าไปเต็มยศแล้ว นี่คือ balance ปืนนะครับผม ด้านซ้ายด้านขวานี่ เห็นไหมครับเวลาเราจับเพื่อจะยิงอ่ะ balance ปืนพอมันอยู่ตรงนี้ครับซ้ายขวาเท่ากันเวลาถือปืนรอปลาครับจะไม่หนักนะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณ3โลนะครับ เต็มที่ก็ น่าจะ3โล1แต่ว่าผมยังไม่ได้ชั่งนะครับแต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างจะเบากว่าทุกตัวที่ทำมานะครับผมในตระกูลไม้หายากนะครับผม ตัวนี้ก็ราวๆ3กิโลนั่นแหละฮะ เดี๋ยววันนี้จะมาลองยิงให้ดูด้วยนะครับตัวนี้หลายคนยังไม่เข้าใจระบบ roller แล้วก็ยังไม่เข้าใจงานของค่ายเราพอมองเห็นตัวกระทัดรัดอย่างนี้นะครับผมก็มองเป็นงานเข้าพุ่มนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะยิงที่30เมตรบวกให้ดูนะครับว่า ไอ้ที่เห็นกระทัดรัดอย่างเงี้ย มันเป็นหน้าไม้สำหรับเข้าพุ่มหรือว่ายิงได้ทั่วไปนะครับผม เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็น เดี๋ยวขอวางก่อนนะฮะ ตัวนี้จะเป็นงานลูกค้าส่งพานท้ายมาให้นะครับผม พานท้ายของงานลมนะครับผมมาใส่เป็น หน้าไม้ยิงปลานะครับผมเดี๋ยวผมมีรูปขึ้นให้ดูนะครับนี่ฮะรูป ก่อนมานะครับผม ตรงนี้ก็จะสูงขึ้นหน่อยครับอันนี้ก็ไล่ลงให้นะครับ ไล่ลงให้เพราะเป็นงานลมปุ๊บ สำหรับติดสโคปไอ้ตรงท้ายด้านหลังเนี่ยจะสูงครับอันนี้ก็ไล่ลงให้ ไล่มิติให้นี่ยังไม่ได้ทำสีนะครับแจ้งลูกค้าก่อนฝนตก2วันนะฮะ3วันวันนี้ฮะยังไม่ได้ทำสีแล้วก็กระโจมนะครับเดิมๆนะฮะตามรูปเห็นไหมครับ จะกว้างครับอันนี้ก็ ไล่ออกให้นะครับผม แล้วก็อุดนะครับเดิมๆเป็นร่องมาเบิ่มเลยครับ ก็ต้องอุดไม้แล้วก็ตีร่องให้ใหม่ครับซึ่ง งานแบบนี้นะครับผมขอแจ้งลูกค้าว่าทางเราจะไม่รับแล้วนะครับผมกระบอกนี้จะเป็นกระบอกแรกและกระบอกเดียวนะครับผมแจ้งลูกค้าไว้ก่อนว่า ไม่ต้องส่งพานท้ายงานอย่างอื่นมาให้แก้นะครับผมจะแนะนำลูกค้าว่าให้ขึ้นงานใหม่อ่ะมันจะเร็วกว่านะครับเทียบกับเอางานอย่างเงี้ยมาแก้เนี่ยมันไม่ได้เต็ม 100% หรอกครับผม ทางเราก็เลยตัดปัญหาว่า หลังจากนี้ไปจะไม่รับแก้งานอย่างนี้นะครับผม แล้วก็จะไม่รับแก้งานของค่ายอื่นที่ลูกค้าอาจจะซื้อมาแล้วไม่ถูกใจแล้วไม่ให้แก้นู่นนี่นั่นครับผมจะแนะนำว่าให้ ถ้าชอบค่ายเราให้เล่นสเปคของค่ายเราทั้งหมดดีกว่าครับแต่ถ้า อยากจะได้อะไรบางส่วนอย่างเงี้ยผมไม่แนะนำให้ส่งมาแก้นะครับผมมันไม่จบหรอกครับผมเพราะว่าผมไม่เคยบอกว่าค่ายอื่นเขาไม่ดีนะครับแต่ละค่ายเขาจะมีจุดแข็งของเขาอยู่ ในงานของเขาที่เขาใส่ลงไปครับทำไมเขาถึงใช้ทรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาคิดของเขามาแล้วนะครับผมซึ่งเวลาที่เอาไอเดียของค่ายเราไปใส่ค่ายคนอื่นเนี่ย งานมันอาจจะไม่เต็มร้อยหรอกครับผมเพราะว่าไอเดียของค่ายใครค่ายเรานะครับผมเพราะว่าพี่น้องช่างด้วยกันจะรู้กันว่าเราทำงานแบบนี้มันเป็นสเปคของค่ายนั้นๆนะครับผมจึงแนะนำว่าอย่าส่งงานของค่ายอื่นมาให้เราแก้เลยนะครับผม ถ้าอยากจะแก้ผมแนะนำให้ ให้ซื้ออะไรของเราแล้วไปลองทำเองนะครับหรือไม่อย่างนั้นก็สั่งงานค่ายเราทั้งตัวไปดีกว่านะครับผม เพราะว่าทางค่ายเราจะไม่รับแก้ครับผมเพราะว่าปัญหามันจุกจิกครับไม่มีอะไรหรอกครับปัญหามันจุกจิก แล้วลูกค้าได้ไปก็ไม่จบนะครับตัวนี้ก็ ไม่ได้ลองยิงให้ดูนะครับเพราะว่าลูกค้าจะเอาไปติดรอกนะครับผมไม่มีกระบอกเชือกก็ลองยิงไม่ได้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเหลือทำสีนะครับเดี๋ยวรออากาศปลอดโปร่งแล้วทำสีให้ก็ ส่งงานได้นะครับผมตัวนี้ก็รางเม็ด1 เซนครับผม ชัก 71 เอ้ย72นะครับผมปีก roller ครับตัวนี้ค่อนข้างเบาครับ ส่วนลูกค้าที่จะสั่งงานกระโจมสั้นนะครับผม แต่เป็นของค่ายเรานะครับไม่ใช่แบบนี้นะผมจะแนะนำให้ใช้เป็นรางเหลี่ยมนะครับผม อย่างตัวนี้ก็จะเป็นรางเหลี่ยมนะครับผมมันจะเข้ากับทรงเขาครับ ตัวนี้จะเป็นรางเหลี่ยมคอลเลคชัน2นะครับผม รางเหลี่ยมของเราก็มีนะครับตามรูปครับมีรางเหลี่ยมคอลเลคชัน2นะครับตามหมายเลขเห็นไหมครับแล้วก็รางบอลแท็กนะครับหมายเลข3ครับแล้วก็ราง RA4 ครับผม หมายเลข4นะครับส่วนราง standard ที่ใช้ได้เข้ากับรูปทรงของนี่ครับ ของหน้าไม้ ทรงกระโจมยาวแบบนี้นะครับ ทางค่ายเราจะแนะนำเลยนะครับผมแนะนำให้ใช้รางกลมนะครับผมมันจะเข้ากับทรงกระโจมยาวอย่างนี้นะครับผม จะออกมาสวยแล้วก็ พูดถึงน้ำหนักของราง ตัวกลมนี่นะครับ1 เมตรก็จะหนักอยู่ประมาณ9ขีดนิดๆนะครับผมแต่ถ้าเป็นรางเหลี่ยมนะครับผมรางเหลี่ยมก็จะกิโลนิดๆครับกิโล1ขีด2ขีดนะครับผม รางคอลเลคชัน4ก็จะประมาณโล2ขีดนะครับผม ถ้าเทียบความยาวประมาณ1 เมตรแต่ถ้าเป็นรางกลมอย่างเงี้ยมันจะเบาที่สุดแล้วนะครับ ประมาณ9ขีดนะครับผม ซึ่งมันจะเข้าทรงกับปืนนะครับกับหน้าไม้ทรงนี้นะครับ จึงแนะนำให้ใช้รางกลมนะครับลูกค้าที่ดีลงานมา อันนี้คืออยากให้ทราบนะครับทำไมเราถึงใช้รางกลมครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปทดสอบนะครับ ยิงที่30 เมตรบวกกันนะครับผมว่าจะทำระยะได้ไหมครับไปชมกันครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีใส่ยางก่อนนะครับผมสำหรับ roller เปลือยรุ่นนี้นะครับผม roller เปลือยนะครับผม จะต้องเล่นยางตึงเท่านั้นนะครับผมมี นะบางท่านนะครับมาคอมเมนต์ในช่องของผมว่าเคยเล่น roller อย่างนี้แล้วยางหลุดนะครับผมต้องบอกว่าน้าอ่อนนะครับผมหมายถึงยางนะครับผมไม่ได้ว่าคนครับหมายถึงน้าเล่นยางอ่อนมากเลยนะครับผม roller เปลือยเนี่ยเขาให้เล่นยางตึงนะครับผมถ้าน้าจะมาใส่ยางหย่อนใน roller อย่างนี้นะครับผมแนะนำไม่ต้องใส่นะครับผมอันนี้ไม่ได้ประชดประชันนะครับผมให้ไปเล่นปีกค้างคาวทั่วไปนะครับผม roller นะครับผมประสิทธิภาพของเขาจะทำงานก็ต่อเมื่อน้าเล่นยางตึงเท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นพอเล่นยางตึงปุ๊บ roller เปลือยออกแบบมาให้ขึ้นยางง่ายเพราะว่าไม่ต้องมาสอดรูนี้แล้วโค้งมาอย่างนี้นะครับยางมันจะเริ่มตึงนะครับแต่วิธีการสอดให้ทำอย่างนี้นะครับพอสอดเชือกเกี่ยวเข้ากับปีกกันนะครับซ้ายขวานะครับ โค้งนะครับด้านหนึ่งเข้ากับ roller ฝั่งนี้นะครับ มือนะครับจับตรงใกล้ๆเชือกนี้นะครับ แล้วดึงครับ จับปลายนี้ก็ได้นะครับ ดึงมาอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ มันง่ายนะครับโรลเลอร์เปลือยนะครับสำหรับการใส่ยางแล้วยางเนี่ยต้องตึงอย่างนี้นะครับ นี่คือการเล่นโรลเลอร์ที่ถูกต้องนะครับสำหรับน้าที่คอมเมนต์คนนั้นนะครับคอมเมนต์เข้ามาว่าเล่นทุกระบบแล้วบอกว่ายางหลุดจนขี้เกียจเก็บยางนะครับผมต้องใช้คำว่าน้ายังอ่อนนะครับยางอ่อนนะครับเล่นให้ตึงนะครับผมไปศึกษาหาข้อมูลนะครับผม ทุกคลิปผมยิงไม่เคยยางหลุดนะครับถ้าคุณเล่นยางหลุดแสดงว่าคุณตัดยางอ่อน นะครับแล้วคุณไม่ได้คำนวณเรื่องของว่าระยะชักกับปีกสัมพันธ์กันหรือเปล่านะครับผมไอ้ส่วนนี้ยังเป็นความลับของค่ายนะครับผม เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับผมจะเผยความลับของปีกโรลเลอร์นะครับที่เราคำนวณมาทำไมถึงเป็นระยะนี้นะครับผมมีอยู่ในคอนเทนต์นะครับผมสำหรับน้าท่านนั้นก็ ให้หาข้อมูลหน่อยนะครับผม น้าเล่นโรลเลอร์ตลาด บางรุ่นนะครับผมไม่ได้ตอบสนองการใช้งานศึกษาให้ดีครับโรลเลอร์แต่ละแบบใช้งานไม่เหมือนกันนะครับผม รู้ให้จริงนะครับผมก่อนจะคอมเมนต์นะครับผมไม่ได้ว่าอะไรครับถ้าไม่รู้นะครับแต่ว่าถ้าไม่รู้นี่แล้วมาคอมเมนต์ให้คนอื่นเขาแบบว่า คอยตามในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ยผมว่าใช้ไม่ได้นะครับผม ไปศึกษาข้อมูลนะครับผม โรลเลอร์เปลือยเขาเล่นกันตึงๆอย่างนี้นะครับ ไม่ตึงอย่าเล่นครับไปเล่นปีกธรรมดาครับ มาเดี๋ยวไปยิงกันครับมาลองยิงกันนะครับผม เชือกอยู่ในกระบอกมี4สีนะครับ40 เมตรนะครับผมเดี๋ยวจะลองยิงไม่ใช่ขวดที่เห็นแจ่มๆครับขวดนู้นครับติดฝั่งเดี๋ยวผมวงกลมให้ดูนะครับผม ขวดนี้มันจะประมาณ30 เมตรแต่ขวดนู้นนะเกิน30นะครับ โดนแล้วนะครับ ดูเชือกนะครับ เชือกที่หลอดนะครับ40 เมตรนะครับ หักหย่อนหักอะไรออกเกิน30 เมตรแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวฝากปืนกับคุณกับที่นาก่อนครับนี่ฮะเชือกจากที่4สีนะครับ เดี๋ยวผมจะรีภาพเร็วๆเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเอาแบบ real time แบบม้วนเชือกนี้จะใช้เวลานานนะครับเดี๋ยวผมจะม้วนมาให้ดูนะครับ นี่นะครับผม ลากมายาวเลยครับ
ก็คือ
ฉีกเลยนะครับ เข้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมสอดลูกให้ดูนะครับ นี่ขนาดระยะนี้ขวดยังฉีกเลยครับโอ้โหเดี๋ยวเอา อันนี้ออกก่อนนะฮะ
ว่าจะมีราคาทั้งกระบอก
นี่ละ เข้ากลางไงนะครับ ปืนค่อนข้างจะตรงนะครับ โอ้โห นี่นะครับ ตอนที่ยิงนี่ขวดตั้งอยู่ในน้ำอย่างนี้นะครับมาออกมาปิ่มๆน้ำประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับผ่านนะครับ นี่จะให้คุณแอปยิงนะครับผม ขวดนี้นะครับผม ต้องบอกว่ากระบอกนี้ยางผมตัดให้ลูกค้าอยู่ในเกรดอ่อนนะครับผม กลัวลูกค้าดึงไม่ไหวครับแล้วก็ยางเส้นนี้ก็แถมให้ลูกค้าใช้ยางจริงของลูกค้าเทสเลยนะฮะ คุณแอปจะยิงให้ดู20 เมตรกว่านะ ไม่
เป๊ะ
ไหลไปตามเชือกเอ้ยโดนแล้ว <laughs> เดี๋ยวให้ดูนะครับกระบอกเชือกนะครับนี่ฮะจาก40 เมตรนะฮะหักหย่อนหักอะไรก็20 เมตรกว่านะฮะ เชือกออกไปกับ30 เมตรนะครับผม โอเคนะครับเจ้าของ หน้าไม้กระบอกนี้ฮะเทสให้แล้วนะครับผม
เปิดแล้ว
เดี๋ยวม้วนเชือกให้พอดีผมต้องม้วนให้คุณแอฟนะผมเพราะว่าม้วนเชือกกันคนละด้านครับคุณแอฟเป็นคนยิงแต่ว่าผมต้องม้วนให้ฮะ เพราะว่าม้วนเชือกกันคนละด้านจะไม่ถนัดเดี๋ยวม้วนให้ครับ หลุดไปแล้ว
เอา หลุดเยอะเนี่ย
หลุดตรงนี้
หยิบขึ้นมาเลย
มันฉีก เมื่อกี้มันหลุดนะครับ อ๋อนี่ครับ ที่หลุดนี่ว่ามันฉีกนะครับ เนี่ย ดึงมาแล้วมันหลุดนะครับ มันโดนเป้าแล้วมันฉีกนะครับ ตอนที่ยิงนี่มันขวดมันหันมา ไม่ได้หันข้างมานะครับผมมันโดนดับถางเงี้ยมันก็เลยฉีกมาเงี้ย โอเคครับก็ test ให้ดูนะครับผมของลูกค้าไม้ชิงชันนะครับกระบอกนี้ชัก 76 ราง 105 นะครับผมแล้วก็สเปคกระบอกอยู่ที่นิ้วครึ่งนะครับผมทำพิเศษให้ลูกค้านะครับลูกค้าบอกมือเล็กครับกำไม่ถนัดก็เลยขอนิ้วครึ่งก็จัดให้นะครับผมก็ลองให้ดูแล้วนะครับส่วนยางนะครับ ยางผมตัดให้แค่ 22 นะครับผมยังไม่แข็งนะครับผม ถ้ายางเส้นนี้สเปคแข็งจริงๆเราตัดอยู่ที่ 19 ถึง 20 นะครับให้ลูกค้าไปลองดึงก่อนนะครับผม ก็ยางเส้นนี้ก็จะแถมให้ลูกค้าไปเลยนะครับผมยางที่ test จริงๆเนี่ยฮะลูกค้าก็ลองไปดึงดูนะครับผมว่า มันโอเคไหมนะครับถ้ารู้สึกว่าอ่อนก็ ตัดขยับเข้าอีกนิดนะครับผมให้เหลือสัก 20 หรือ 19 ก็ได้ฮะ ฝากอีกนิดนะครับผมสำหรับลูกค้าที่จะดีลงานกับเรานะครับผมพูดไป ต้นคลิปแล้วนะครับผม อยากให้แนะนำเล่นถ้าเล่นของค่ายผมก็เล่นสเปคของค่ายผมไปเลยนะครับผมไม่แนะนำให้ส่งงานของค่ายอื่นหรือว่างานที่ตัวเองมีมาดัดแปลงแก้ไขนะครับผมว่ามันศักยภาพมันจะไม่ได้เต็มร้อยนะครับเพราะว่างานของค่ายเราเราก็ คิดมาแล้วครับคำนวณมาแล้วครับถึงออกมาเป็นสเปคนี้นะครับผม สำหรับนาๆที่สนใจครับงานตัวท็อปอย่างนี้นะครับไม้ชิงชันนะครับผมอยู่ในหมวดไม้หายากนะครับผม ราคาสตาร์ทอยู่ที่ 5,900 นะครับผมย้ำอีกทีว่า 5,900 นะครับผมงานสั่งทำนะครับ งานสั่งทำมีมัดจำนะครับ 2,000 บาทนะครับรองานประมาณ 3 อาทิตย์นะครับไม่มีระบบปลายทางนะครับย้ำอีกทีนะครับผมนะท่านไหนไม่เชื่อใจกลัวโกงก็ให้ผ่านได้นะครับผมงานเราก็อาศัยความเชื่อใจเราพยายามสร้างเครดิตนะครับผมพูดทุกคลิปนะครับผมงานปลายทางเราเจอปัญหานะครับผมเราก็เลยไม่ทำระบบปลายทางเราตัดปัญหาที่เราเจอนะครับผมลูกค้าที่น่ารักก็หลายท่านนะครับบางคนก็โอนมัดจำมาบางคนก็โอนปิดงานมาเลยนะครับผมงานยังไม่ทันได้ขึ้นก็มีนะครับผมขอบคุณนะๆแล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่สนใจงานของค่ายเรานะครับผม โอเคครับวันนี้ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะเป็นออกไม้สลับกันบ้างนะครับผมสลับกับรีวิวงานนะครับผมก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม โอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ